สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆทุกคน backup driver นะครับ ก่อนที่จะทำการลง Windows ใหม่นะครับ ก็โปรแกรมที่เราต้องใช้คือเป็นโปรแกรม driver genius นี่นะครับ ก็ ในการข้อดีของการ Backup Driver แบบนี้นะครับ มันก็จะดี ในการช่วยประหยัดเวลาในการลงนะครับ บางทีเราลงไปแล้วมันจะติดตัวนู้นตัวนี้นะครับ แล้วมันเวลาเราไล่ลง driver แต่ละตัวเนี่ย กว่าที่จะลง driver sound driver การ์ดจอ driver นู่นนี่นั่นอ่ะ มันต้องใช้เวลาลงในแต่ละตัวนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวการใช้โปรแกรม Backup แบบนี้ก็คือ มันจะประหยัดเวลานะครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ ก็เราก็มาดูกันเลยว่า ตอนนี้นะผมได้ทำการ เนี่ยนะครับ driver ของผมก็จะทำการอัปเดตไว้จนครบหมดแล้วนะครับ ก็ มันจะไม่มีตัวอะไรที่มันติดเครื่องหมาย ตกใจหรือว่าเครื่องหมายคำถามนะครับ สีเหลืองๆนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการ ดูตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าโปรแกรมเราจะเป็นยังไงนะ ผมก็ทำการ unzip ออกมาเลยครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เข้าไปเลย กดยอมรับไปครับ ถัดไปไม่ต้องสนใจครับ ติดตั้งเลย ไม่ต้องสนใจครับ กดโอเคไปเลยครับ แล้วกด next พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราอย่าเพิ่งกดตรงนี้ เรากดไปตรง crack ตรงนี้ก่อนนะ copy key ตรงนี้เราคลิกขวา open location ตรงนี้นะครับ แล้ววาง crack ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ กดโอเคไปเลย จากนั้นปิดไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด open ขึ้นมาครับ โอเค โปรแกรมเขาจะทำการขึ้นหน้าตาประมาณนี้มาให้เรานะครับ เราก็จะทำการไปที่ไดดีก่อนนะครับ แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ ในนี้นะผมจะเขียนว่า driver นะครับ driver นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ กดตรงนี้รอเลย โอเคครับเราก็มาเปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากที่แบบ ผมเปิดโฟลเดอร์ตรงนี้รอแล้วผมทำการ Backup Driver นะครับ แล้วก็ไปตรง Backup Driver ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะทำการสแกน Driver ทั้งหมดในเครื่องเรานะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะเขาจะขึ้นมาให้ติ๊กอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจติ๊กถูกหมดเลยนะครับ แล้วก็กด next จากนั้นพอมาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลือกตรงนี้นะครับ browse ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ID Backup แล้วก็โฟลเดอร์ driver ที่เราตั้งไว้นะครับ กดโอเคไป จากนั้นให้กด next ไปเลยครับ ในส่วนตรงนี้เขามีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราต้องการเลือกที่เป็น zip หรือว่าเป็น auto installer ก็คือถ้าเป็นแต่ละตัวก็คือถ้าเป็น zip มันก็จะทำการ zip driver แต่ละตัวใส่เป็น zip ไฟล์ให้เรา แต่ถ้าเราเลือกตัวเนี้ยเราตัวที่2เนี่ย เวลากดมันก็จะทำแตกไฟล์ให้เรา แล้วก็เราก็ทำการติดตั้ง แล้วก็ตัวที่3เนี่ย มันจะเป็น auto installer คือมันจะเป็นไฟล์ setup ให้เรา double click ปุ๊บ มันก็ทำการติดตั้งให้เราทีละตัวนะครับ แต่ผมว่าใช้ default เนี่ยดีแล้วครับ เลือกไปตรงนี้แล้วก็กด next ครับ โปรแกรมจะทำการ save driver ให้เรา เราก็ สังเกตว่าจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ double click เข้าไป สังเกตมันจะขึ้นมาไวมากเลยนะครับ มีโฟลเดอร์อะไรเท่าไหร่ คือพวก USB พวกอะไรมันก็จะขึ้นมาหมดเลย จึ๊บ หลังจากที่เราทำการ โปรแกรมทำการ Backup Driver เราเสร็จแล้วก็จะขึ้นมา Backup Driver Task Status ตรงนี้นะครับ เขาว่าทำการ Backup เสร็จแล้ว เรากด Finish ไป นี่นะครับ เราก็มาดู Driver ของเรานะครับว่า มันจะทำการ Backup ให้เราทุกอย่างเลยที่เป็นพวก USB พวกอะไรต่างๆนะครับ ไฟล์ของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนี่แค่ 200 กว่าเมก ก็ประหยัดพื้นที่ได้เยอะนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับไอตัว โปรแกรม หรือว่าตัว driver ของแต่ละอย่างนะ มันจะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เราก็ปิดไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ backup ไว้อะไรอย่างนี้แล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนๆทุกคนจะทำการเวลาที่เพื่อนลง Windows เสร็จนะครับ แล้วก็จะกลับมา Restore Driver หรือว่าจะนำ Driver นี้มาใช้ก็ทำการ สมมติว่าลง Driver เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ใช้ตัว เราก็ทำการ install ตัวนี้เป็นอันดับแรกเลย driver genius ตัวนี้ พอเรา install ทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้เสร็จปั๊บ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย ปุ๊บเนี่ยพอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาให้เราเลือกเป็น Restore ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกด Restore ตรงนี้เลย เนี่ยเรากด Restore อย่างนี้ คือมันจะไม่มีอย่างนี้นะ คือตอนแรกที่เราทำการ Restore เราลง Windows เสร็จมันจะไม่มีอย่างนี้ เราไม่ต้องตกใจนะครับ เรามากดเลือกนี่เนี่ย เราติ๊กข้างล่างนี้ก็ได้เนี่ย เรามากดเลือก browse ตรงนี้ แล้วก็มาเลือก driver folder ตึ๊บเนี่ย เลือกแค่ถึงตรงนี้นะครับ ปุ๊บเนี่ยเราก็คลิก มาคลิกตรง driver backup ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกดโอเคไป จากนั้นเพื่อนๆก็กด next เปี้ยงเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยว่า คุณต้องการที่จะแบบrestore driver ตัวไหนบ้าง ก็คือสังเกตว่ามันจะมี driver ทั้งหมดของเราในเครื่องนะครับว่า เราจะเอาตัวไหนบ้างเราก็ติ๊ก แต่ถ้าเราจะเอาทั้งหมดเราก็ติ๊กถูกหมดนี้เลยนะครับ มันก็จะทำการ ติดตั้งให้เราแล้วกด next มันก็จะบอกว่าต้องการ restore driver ทั้งหมดตอนนี้ใช่ไหม แล้วก็ยอมรับ เขาก็จะทำการ ติดตั้ง driver ของเรา สังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เนี่ยเขาก็จะขึ้น แต่อันนี้คือเป็น driver ที่ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เลย ไม่มีอะไร แต่ถ้าแบบของเพื่อนๆที่เพิ่งลง Windows ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถกด restore แบบนี้พอมันหลังจากที่มัน restore เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการ reboot ให้เราครับ reboot เสร็จกลับมาเครื่องเราก็จะเหมือน ตอนที่เรา backup หรือว่า ลง driver เสร็จทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็แค่เอาไปลงโปรแกรมเพิ่มว่าจะเอาโปรแกรมอะไรแค่นั้นนะครับ ก็วิธีนี้จะเป็นการประหยัดเวลาสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องไปแบบ นั่งรอลงทีละตัวการ์ดลง driver จอ driver wireless อะไรเงี้ยมันเสียเวลานะครับ ก็ตัวนี้มันก็เหมาะกับการ แต่เวลาแบบเราจะ backup แบบนี้คือ หมายถึงว่ามันทำได้คอม เครื่องไหนก็คือเครื่องนั้นนะครับ เช่น สมมติว่าถ้าผมมีคอมเครื่องนี้ใช่ป่ะ ผมทำการ backup จากเครื่องนี้ เก็บไว้ในได้ดีของเครื่องนี้ แล้วก็เวลาลงเครื่องนี้ใหม่ ผมก็ทำการ restore driver ก็คือโดยการไปเลือกจากตัวนี้มา restore อย่างเดียว ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊ก2ตัว 2 ยี่ห้อแล้วแบบ ไป backup อีกตัวนึงก๊อป driver มาอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะ backup driver ตัวมันเพื่อประหยัดเวลานะครับ สังเกตว่ามันจะทำการกระพริบอะไร ทุกอย่างนะครับ ก็คือเขาทำการ เนี่ย เราก็รอเนี่ย 22% 21% ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะ pause แป๊บหนึ่งมัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ปาไป 24% ก็สำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ สามารถดูได้ใต้ description นะครับ เดี๋ยวมันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ โปรแกรมตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ <clears throat> ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมว่ามันช่วยได้สำหรับ เพื่อนหลายๆคนเลยก็คือเวลาเรา คอมเราใช้งานไปนานๆ มันก็ต้องแบบมีการช้าอะไรใช่ป่ะ เราก็ต้องมีการอยากจะลง Windows เพื่อให้มันไวขึ้นอะไรเงี้ย ก็ ใช้ตัวนี้ในการ Backup Driver แล้วก็ ลง Windows เสร็จแล้วก็ Restore Driver กลับมา แบบนี้มันง่ายสะดวกรวดเร็วด้วยครับ เราไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาครับ ก็สำหรับ ใครที่ เข้ามาเพิ่งมาเข้ามาเห็นช่องผมนะครับ ก็ถ้า คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ สำหรับคลิปต่อไปจะมีอะไรนั้นแล้วก็มาติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพอดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วรอให้มันถึง 100% เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนดูเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ จึ๊บ โอเคครับ พอมันขึ้นแบบนี้นะให้เรากด install ตรงนี้เลยนะครับ เขาจะทำการ install software เพิ่มให้เรา เนี่ยครับ หลังจากที่ทำการ Restore Driver เสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาให้ Restart แบบนี้นะครับ พอเรากด Restart ปุ๊บคอมเราก็กลับมามี driver ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับลำลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ